สงสัยไหมครับว่าต้องใช้ไข่เบอร์อะไรในการทำขนมกันแน่ ใครอยากรู้เคาะหน้าจอให้เชฟ2ครั้งนะครับแล้วไปดูเฉลยกันเลย ไข่แต่ละเบอร์เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันที่ขนาดและก็น้ำหนักนะครับ ซึ่งเบอร์1เนี่ยก็จะหนักประมาณ 65-70 กรัมนะครับ เบอร์ 2 ก็หนักประมาณ 60-65 กรัม น้ำหนักตรงนี้เนี่ยเขาจะหมายถึงน้ำหนักพร้อมเปลือกนะครับ แต่ว่าในการทำขนมเราไม่ใช้เปลือก เพราะฉะนั้นน้ำหนักที่เชฟจะพูดถึงก็จะเป็นน้ำหนักเฉพาะไข่ข้างในนะครับ ไข่เบอร์1นะครับ น้ำหนักข้างในก็จะประมาณ 60 กรัม พอแยกไข่แดงออกมานะครับ ก็จะได้ประมาณ 18 กรัม ก็ตีเป็นเกือบ 20 กรัมแล้วกันนะ ที่เหลือก็จะเป็นไข่ขาวนะครับ ก็คือประมาณ 39 กรัม ต่อมาไข่เบอร์ 2 ครับผม พอตอกออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้น้ำหนักประมาณ 55 กรัม พอแยกออกมาก็คือไข่ขาว 35 กรัม ไข่แดงประมาณ 17.9 กรัม ต่อมาเบอร์ 3 ครับผมก็คือน้ำหนักประมาณ 52 กรัม พอแยกไข่แดงออกมาก็จะได้ไข่ขาวประมาณ 33 กรัม ที่เหลือก็จะเป็นไข่แดงนะครับผมก็คือหนักประมาณ 18 กรัม จะเห็นว่าไข่ทั้ง 3 เบอร์เนี่ยจะมีขนาดของไข่แดงที่ใกล้เคียงกันมากนะครับ จะต่างกันที่สัดส่วนของไข่ขาวนั่นเอง ถ้าใครไม่รู้ว่าไข่คือเบอร์อะไรนะครับผมก็สามารถที่จะตอกออกมาแล้วก็ชั่งน้ำหนักได้เลย แยกเป็นไข่แดงประมาณ 20 กรัม ไข่ขาวประมาณ 30 กรัม อันนี้คือสูตรมาตรฐานนะครับแบบสากลที่ใช้กันทั่วโลกเลย ซึ่งไข่เบอร์2เนี่ยก็จะได้สัดส่วนที่ใกล้เคียงกับมาตรฐานสากลมากที่สุดนะครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดมีไข่เบอร์อื่นใช้ได้ไหม ก็สามารถใช้ได้ครับผม ไม่ทำให้ขนมพัง ไม่ทำให้สูตรเพี้ยน หรือว่าไม่ทำให้ขนมออกมาแล้วกินไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเบอร์0หรือว่าเบอร์4เนี่ยจะไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าสัดส่วนมันจะไม่ได้แล้ว